แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณ Skylet คุณอีริกวอลแมน คุณไมค์คุณสิทธิโชค คุณศศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณสายฟรี วี แปด และคุณน้ำแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
เอาเลย
เท่าไหร่นะหก
แปดเริ่มก่อน
ฮิว
อยากเริ่มหลังอ่ะ
เออ
พลัง
สี่
ฮิวได้
โอเค
และหนึ่งคนนี้เห็นตายด้วยบวกบวก
แวนเซ็ตอีกแล้วว่ะ
เปลี่ยนสาม
ห้าพัน
โอเคครับ
เทค ทิ้งมือให้เท่ากับเรียกาที่เหลือบนสนามที่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ทิ้งไปเลยพี่จีน่ะฉันฉันทิ้งทุกอย่างหมดแล้ว สั่ง บวกห้าพัน
อืม
หมื่นเจ็ด
เจ็ด เจ็ดยี่สิบเอ็ดสามสิบเจ็ด
เอา
ผมได้ได้ได้เดียว
เริ่มนะเริ่มจาก
ไปเรียนเรื่อง
หมื่นห้านี่ก็
อ่ะ ห้า อืม
โอนคนนี้ทั้งหมด
โอเค
สามสองสองที
ก็
โอเคสามสาม
รู้มากเลยอ่ะ
ยี่สิบสี่
รู้มาที่อะไรคอแถวแถวตั้งเลย
ขอหมื่นห้า
เอาโทษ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 
วะ
ตีตี
สองหมื่นห้า
เก้าพัน
เออ
สิบเอ็ดสามหนึ่ง
เข้า
ขอสองหมื่น
ไปเลยเอ็กซ์เพจ
คือคือ ไม
เอ็กซ์เพจ
่
ไม่มีประโยชน์
อะไรไม่มีบัตเบส
ไร้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่ส่วนได้บัตเบรกนะ
ไม่มีบัตเบส ร้องไห้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้นึกว่าจดได้บัตเบส
ไอเดียเหรอ
อือฮึ
ที่เหี้ยอะไรไม่ใช่กอดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดง
ปล่อยออกมาหน่อย
ฟอส ที่ใคร
ไว้
หมื่น
ไว้ตรงนี้
อืม
เดือดสุด
อืม
อืม
พลังละ
เดี๋ยว
เลือกอะไรไม่พ้นเลือกอะไรไม่ได้เลยมือ
หกใบ
หกใบ
สองหมื่นไป
ตีเหี้ยอะไรตั้งแต่ต้นเกมกันขนาดนี้ล่ะ
นะครับ ไม่ได้ถ้ากูไล่ไปนั้นนะ
อ่ะสิบแปดแวน
เข้าเลย
คิพลัง
วอร์มิลเลียน คนเฝ้าประตูไอ้เหี้ย
โนเช็ค
ไป
ยี่สิบแปด
สามหมื่นห้า
สองหมื่น
ไม่มีหาอะไรเลย
อืม
จอ
สามหนึ่ง
ให้ฟรีเลย
เหี้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยไปแล้ว
มีพลัง พลังฮิว
โอ้ยิวได้ ไม่นะ
กด Excel ยัง
ฮะเออลืมเลย
เปิดยัง
อ๋อไม่ใช่โทษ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 
อะไร
ผ่านเลยพี่
โทษไอ้เหี้ยเบอร์หมดแล้ว
อะไรเนี่ย
ตัว
วอร์มินปะ
ไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช่ไอเยซูกับฟอส สิบสอง
ทำเดิมเลยขอชาร์จก่อน เดี๋ยวมาชาร์จแป๊บนึง
ปล่อยครับหน่อย ไม่
ตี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 สิบเจ็ด
มาเลย
ขี้พลังขี้พลังข้าง
โอ้ ไม่นะจั่วพลัง จั่วพลัง
อือฮึจ่วยเหี้ยนักหนาเนี่ยสามสอง ตัวอยู่นั่นแหละ
อืม
อืมจบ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  น่าจะจบเร็วเกมนี้กูดูทรง
เหรอวะ
โอ้กูเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ว่าที่ลงมา อ๋อแคนโทเค็นหก
อือฮึ
มาแล้วมาแล้ว
ลง บาท
โอเค
เอาลงไป
อือฮึ
ที่
โอเค
กินมะเขือเทศร่างกายแข็งแรง
บวกห้าพัน
แน่นอน
จะตีแล้ว
เจอคาเกโร่เป่าแบนทิ้ง
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเอาลงไป
มึงไม่ได้แดกหรอก
สองใช่ไหม
หมื่นห้ามิด เอ้ย หมื่นห้าสองได้
ยี่สิบเมตร
ใช่
สองโซ
ยี่สิบ
ดีไททิ้ง
อีกร้อย อีกร้อย อีกร้อยเป็นมือสามใบ
อืม
ทิ้ง
บ๊ายบาย
บวกห้าพัน ใช่อันนี้บวกห้าพันด้วยใช่
คอโซ
เท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด เจ็ดเอ่อ
แทงโทเค็นสามใบจะบวกห้าพัน
หมื่นห้าสองได้
อืม
แต่ผมได้ได้ได้เดียวหมื่นห้าก็มิด
อันนี้ก็จะเป็นห้า
ห้า
ลงทิ้ง หมื่นเจ็ดขอห้าพัน
อันนี้
เลขสิบอยู่ไหนเนี่ยโอ้
หนึ่งสองสามสี่สี่เวฟใช่ไหม
มันก็เรียงอยู่นะ
ถ้าพี่ปล่อยทิกก็รอด
สิบ
แปดสิบโอเค
น่าจะ
พี่ทีเดียว
ตีแวนการ์ด
นี่แหละ
เท่าไหร่
สิบแปด
ไม่ไหวจริงค่อยปล่อย
สิบแปด สิบแปด
ข้อชี้ตาย
ขอขอมือ
อันนี้แรกสุดใช่ไหม
ใช่คันนี้สองสี่
ดอพลัง
เมื่อ
สี่อันนี้
สองสอง
ตีแวน
เท่าไหร่
ปล่อยทิกหนึ่ง
สิบบวกห้า ยี่ห้ายี่ห้า
สองสอง สองหมื่น
ยี่สิบห้าขอห้าพันเองนี่หว่าไม่มีเอาบอก
สองสี่
อยู่
ห้าปี
ไอ้
เท่าไหร่
พี่
แป๊บนึงนะ สองหมื่นสามหมื่นบอกไปสามหมื่น สิบแปดสิบแปดบวกสามหมื่นสี่สิบแปด
แล้วอะไรรู้ไหมอยู่ผมหมดเลยก็ แปดเลย
เยอะไปเราไม่ได้
เฮ้ยมันร่วงว่ะ
อืมนั่นแหละ
เออรอ
ผ่านแล้ว
รู้เรื่องมาครับพี่
เหลืออะไร
เราเป็นไง
โอเค
เราต้องวัดหนึ่งโคบัสเวท
เออนั่นแหละไปก่อนเลย นี่บวกห้าพัน
ใช่ปะ
ใช่
มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ได้ทั้งคู่หรอตีตีเราไว้เลย
มันจะบัตรหนึ่งบัตรเบส
โคบัสบวกหมื่น
นี่บวกหมื่นห้า
เด็กมัน
เด็กผมก็เริ่มไปแล้ว นี่
ต้องทำอย่างนี้แหละไม่งั้นสู้ไม่ได้ชิบหายตีไม่เข้า สิบสี่แวน
ถึงบ้านเบ็ดเหรอ
ใช่ใช่
ยิง มีตัดเสร็จ
โอ้ยเฮียยี่สิบสอง
ตู้เย็น
อืมยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
มีแค่นี้แหละ
เริ่มเลย
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ตียี่สิบเอ็ด
กลางก่อน
หมื่นห้า
โอเค ยี่สิบยี่สิบห้ากับแปด สาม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 บวกห้า
ได้แปดพี่ โอเค
สามสามบวกห้าสามสิบแปด หลังจาก
ยี่สิบสอง ขอหมื่น
ฮิวหมดเด็กแล้วพี่
โอ้ ไอ้สัส
สองสามบวกแปดสามสาม
เด็กว่ะ
เอ้ยสองสามบวกแปดเท่าไหร่วะ
ยี่สิบสาม
หมื่นห้าป่ะ
หมื่นห้า
สองสามบวกแปดยี่สามเอ็ด
สามเอ็ดเออ
ยี่สิบเจ็ด
ไม่พี่สี่เอ็ดพี่บวกหมื่นด้วย
อ๋อโอเค
เข้าเลย
สามสาม
หนึ่งได้อ่ะหนึ่งได้
ได้ได้ได้
สามสามแล้วก็ยังไงมันมีสองใบวะ
ยังไงก็ตาย
อะไรวะ
เด็กมันเด็กตีพี่
ขอสองหมื่นอ่ะสองหมื่นมันจะขึ้นสี่สามก็มิดแล้ว
เด็กมันไม่มีคอมโบอยู่แล้วพี่
ขอเอ้ยขอสามหมื่นมันก็ขึ้นอีกก็มิดแล้ว
ไม่ไงมันไม่มีอะไรเล่นต่อกันได้เลยไงแบบที่โยนโชว์ขึ้นมา
ขอเท่าไหร่นะ
เป็นเด็กมาก
แล้วมึงนะมันจะ final ที่ถ้าสมมติได้ trigger มันก็คือ
แต่ที่เหลือตั้งแต่เล่นมา
ห้าเจ็ดอ่านี่มันคือสองเจ็ด
เออ
ขึ้นแต่ตู้เย็น
ใช่ป่ะก็คือสี่หมื่นเจ็ดอ่ะมึงให้เกิดกาดให้เกินสี่หมื่นเจ็ดอ่ะ
ตู้เย็นอะไรวะ
การให้เกินสี่หมื่นเจ็ด
เออ
มา
นั่นสามสามแล้วอ่ะ
เราก็ตีกัน
สี่เจ็ดก็อีกแค่หมื่นห้า
ได้ได้ได้
มิด
อย่าลืมเก็บนี้
อืม
ของเดียวกับผมไป
มิด
โอ้เหี้ย
แยกมาพี่
ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดแวน
พอกินเสร็จแล้วกลับมาใช่ไหม
ใช่โลกมันกินเสร็จแล้วกลับมา
กลับมาลอง
จบ
ใช่
ต่อสู้กันใหม่แล้ว
พ่อตู้แตก
ลูกรักผมคือ เด็กเปรตประจำตัว
แต่ตัวนี้เหมือนจะไม่เก่งนะ
โอ้
แต่ก็เก่ง
แต่พอมันแดกใครได้สักคนแล้วก็
โอ้
อือฮึ
นั่นแหละผมเลยเรียกมันมันเป็นมันเป็นตัวที่ผมรักที่สุดแล้วอะตั้งแต่ คุณมุสแมสสาวเคยเล่นในคอมพี่ผมก็เล่นแต่เคอร์บี้ มันเป็นลูกรัก
เกิดมากี่ใบเนี่ย
อ่า
อย่าทำตัวเหมือนสุภาวีนะพี่
ไม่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  พอฟัง
พอไปเดียว
อืม
โอ้ยไม่เปลี่ยน
ทิกเกอร์ล้วนเลยเมื่อกี้
เป็นสาม
แถวหน้าบวก
คิดเลยอย่างนี้
อือฮึ
ต้องลองเล่นละ
โอ้เน่า
เขียนอ่ะ
สี่บวกสาม
ชอบเขียน
รอ
สี่
เรียกการเปลี่ยนศูนย์
โอ้โห
ใบละห้าพันเขาบอก
อืม
ตัว ไลท์อาเลนตัว ปั่นเลย
ที่แวน
ไลท์
เข้าเลยคีตา
จั่ว
คิพลัง คิพลัง
อืม
เข้าเลย
คีพลังแวนคีพลังตายตายตาย
เช็ค